ใครที่กำลังจะเติมเกมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับขั้นเทพมีเกมยอดฮิตมากมายไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกันบริการไวสะดวกปลอดภัยคุ้มค่าต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับใครที่กำลังมองหา ID rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มี ID ให้เลือกมากมายพร้อม skin rare อีกเพียบการันตีผู้ติดตามเพจถึง 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
นี่
มา aoi แพทนี้ มันไม่ค่อยเก่งมาสักพักแล้วนะ aoi ไม่ค่อยเก่งมาสักพักแล้ว ด้วยความที่ ulti เบามากปิด damage ไม่ค่อยได้ ต้องออกดาบแดงช่วย วอน GM buff ulti แรงเหมือนเดิมได้ไหม
โอ้ยจะมาแล้ว ตรงฉันติดแครี่
เล่นได้ไหมข้างบนเนาะ
เอาได้แล้วนะ ไม่ตาย เราเฟมันหาแต่มัน
ปาดล้านตัว นี่หมื่นซับเปิดหน้าโชว์ ไว้ก่อนนะ พี่กิน ฮะ พี่กินปิดไฟอย่างฮะกินปิดไฟอย่างคืออะไรอะ หรืออนาคตก็จะ stream เปิดหน้าอยู่นะแต่ไม่มีกล้องนะ ต้องซื้อกล้องดีๆหน่อยอะ
สวยตรง
ไม่เล่นอ้อยนานมากเลยอะคือแบบตั้งแต่โดน nerf มาคือแบบเล่นน้อยมาก ตัวแบบไม่ค่อยเก่งไปละ ปิด damage ค่อนข้างจะยากนะ
มันลงล่างเยอะเลยนะคะ
โอเค สู้สลับกันไม่ได้เฮ้ยเธอ
อุ๊ยชิบหายละ
โอ้ช่วยไม่ได้
โอ๊ย อ๋อ วันนั้นเอง
มียีน่ามาอย่างนี้เล่นได้ไหม เว้ยยกสวยมาก โอเคได้อยู่ มังกรเมื่อกี้ยกสวยมากอะเสียดายมาก มังกรก็ไม่ได้ จริงๆเมื่อกี้ผมควรได้มังกรนะฟอเรสอยู่ล่างนะครับเรารีบเบิร์ดดักเลย ทันไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ทันยังไงไม่รู้วะ
อุ๊ย
โอเคดีมันไปทางนู้น พี่สอนเล่นอ้อยหนะครับอุ๊ยโอ้โอ้โอ้เกือบละมัวแต่อ่านคอมเมนต์ ในเกมนี้เดี๋ยวผม สอนเล่นอ้อยนะไม่ค่อยได้เล่นนานเลยครับอ้อย ตัวมันเล่นยากอะ หมายถึงว่า ไอ้มัน nerf มาแล้วเล่นยากอะ damage ไม่ค่อยพอนะ แต่ก็ยังพอถูๆไถๆเล่นเอานะ เตอร์อยู่ไหนนะ
ลิปเตอร์อยู่ L ขวา
ล่างโดน
ไปแหละ
เล่นได้ไหม เล่นได้เนี่ย เล่นได้เล่นได้ trade damage ให้เนี่ยมัน flicker หลายตัวอยู่นะ mage กับ carry เขาอะ ลึกไปนะเพื่อนฉลามมาเติมนะ สวย
อุ้ยมันตายหมดแล้วค่ะที่รัก
อืม เที่ยวจะตายละ
อ้าว
ป่าทำไมชอบทิ้ง มันไม่ดูเลยเหรอ ป่า
เปิดเฉย
มันไม่เห็นโลหมด skill แล้ว เอาดิ
แต่ก็ไม่มี skill แล้วค่ะ
เน็ตก็ ping อะตัวเนี้ยโอ้โห โอ้ติด
ปลาก่อนเธอ
เน็ต ping จัดเลยอะ
อ๋อเหรอ ตอนมันแบบว่าดำน้ำอะนะ
อ๋อโดนสิ
โอเค
ไม่โดนก็จะโกงเกินไหม
<laughs>
มุดอยู่อย่างนั้นอะ ฟลเรนหายไปไหนไม่รู้อะ นี่ไง สู้ไม่ไหวอะฟลเรน รองเท้าเกาะ เน้นเชิงพอละ คิดว่าจะให้มันแปะ ulti มันไม่แปะ ulti ไปเล่นได้นะ ส่วนมากเคลียร์เวอร์ เล่นกลางดิเล่นกลางดิ
ครับ
มาได้มาได้
ที่รักเดี๋ยวใช่
บนไม่รู้เคลียร์หมดยังโอเคฟอร์เรนไม่รู้ว่าเจ็บไหมนะเมื่อกี้ ผมมีอันเตียฟอร์เรนอยู่ล่างละ โอเคล่างล่างสองกลางสองบนโล่ง รับบนปุ๊บ เราดูพุ่มนี้นะ โอเคหมึกมาเอ้ยไม่ใช่หมึกลิกเตอร์
<laughs>
เทียวเอาได้ปะอุ้ย
ฟิกค่ะฟิกฟิกฟิก
มาอยู่นะ เกี่ยวเดี๋ยวตัวไม่นอนในปั๊มอะ
There are always people who use their power to bully others. It's disgusting.
ฟเรนถึกอยู่เนี่ย รับกลางก่อนนะเอาฟอร์เรนลงไหมคว้าเขาได้
Dragon and Slayer have evolved.
อุ้ยเชี่ยเอาไม่ลงว่ะฟอร์เรนอะ <laughs> อย่าดูตัวแม่งดิอ้อยอะไอ้ตัวโคตรกากอะ เฮ้ย ถ้าเป็นอาคีร่าหรือรันดอร์แม่งตายเลยนะเว้ยฟอร์เรนอะ แบบไม่เอาอะไรเลยเว้ย ต้นเกมอะ
มันบ่นเธอทีหนึ่งแล้วมันก็ไม่เอาอะไรละ
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายเนี่ย โอเค สลิกเตอร์มัน ให้เอาจัดเลย ได้ปะเทลอะอุ้ยจับตาย เอาฉลามได้เนี่ย มันคงไม่เข้ามาหรอกนะ3-1อะพรุ่งนี้นะเพื่อน เป็นหรอวะ เพิ่งเอาเลสเสร็จ
ได้บางอยู่ เอ้ย
เอาได้หรอวะ เฮ้ยฟอร์เรนอยู่นี่ฟอร์เรนฟอร์เรนข้างหลังฟอร์เรนข้างหลัง อยู่ไม่ได้ครับทำกลางไวอะไรอย่างงี้มันจะพวกบนสาม ทำกลางไวแล้วมาเบิร์ดได้เนี่ย บนเข้าเนี่ยอุ้ยโถมสวยมาก
โอเคเข้าช็อตนี้สวยมาก ชนะไฟนะครับจำไว้นะชนะไฟเอามาก่อนนะ เฮ้ยเอา object นะครับเนี่ยเขาตายสาม เรา object เลย ทำ timing นะไม่ต้องกลับบ้านนะ skill หนึ่งมาดูเลือดนะอ้อย เนี่ยปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห เพิ่งหาเลือดมานะเจ็บไปละ ปล่อยบนก็ได้ ของแรงสู้สลามได้นะตอนนี้เงินนำอยู่เบิร์ดชีเดินน่าจะตาย เนี่ยเบิร์ดลูเมียอะตรงกลางเนี่ย ได้ปะวะ โอ้โห โอ้โหซีซีเชี่ยกูดู ซีซีมันดิ เออเราได้สอง ตายสองเหมือนกัน ตัวลูเมียยกเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย เอาได้ปะฉลามอะ เมื่อกี้แบบโหนดักนะคิดว่ามันจะกลับทางเดิม ไม่กลับ มันเอาอะส่วนหมดอะ
ไม่ที่รักไปด้วย
เฮ้ยลิกเตอร์ปิดอะปะ ผมเองผมเอง ไปแล้วมั้ง เว้ย อะไรวะนะปิดดิ
ไหนอะ
โดนล้อหลอก ตัวนี้ล้อหลอกจัด ออกหมดเลยอย่างงี้ เว้ยเทลตัวนี้แรง เย้ยเอาดี คีย์บอร์ดหมด
โอเค
ว่าปะ
เอาเรื่อง ทุลักทุเลอยู่อะ